วันนี้นะครับหุ้นที่เด่นที่สุดในตลาดหุ้นไทยเป็น KBank ครับบวกขึ้นมาได้ 2 บาทที่ส่งผลบวกกับดัชนี 0.63 จุดนะครับรองลงมาเป็น Land and House นะครับ ปรับตัวบวกขึ้นมา 35 สตางค์อยู่ที่ 8 บาท 40 สตางค์ Land and House วันนี้ถือว่าค่อนข้างเด่นทีเดียวนะครับขึ้นมา 4% กว่านะครับตอนนี้เริ่มลุ้นกันว่ารัฐบาลจะมีการออกมาตรการเพื่อช่วยกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราลองจับตาดูสำหรับกลุ่ม property นะครับถ้ามีนโยบายออกมาก็อาจจะเป็น catalyst หรือว่าเป็นประเด็นในเชิงบวกที่เร่งราคาของหุ้นในกลุ่มนี้ ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วราคาหรือว่า valuation นะครับของหุ้นในกลุ่มนี้ค่อนข้างถูกนะครับเทรดบน PE ที่ค่อนข้างต่ำมากไม่ถึง 10 เท่ากันหลายตัวเลยนะครับแล้วบางตัวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่มีเงินลงทุนในบริษัทต่างๆอย่าง Land and House เนี่ยเขาไปลงทุนในบริษัทลูกได้เยอะนะครับหลายบริษัทคิดมูลค่าออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับ อยู่พอสมควรแล้วนะครับที่เขาลงทุนอย่างเช่น Home Pro นี่ก็เขาก็มีการถือหุ้นในนั้นอยู่นะครับสำหรับ Land and House ส่วนตัวอื่นๆนะครับที่เด่นๆก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับมีแค่2ตัวนี้แหละครับแต่ตัวที่กดดัชนีก็จะมี2ตัวหลักนะครับ SCB กับ SCC นะครับลองมาประเมินกันดีกว่าว่าสัปดาห์หน้าทิศทางของตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับคุยกันกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยนะครับจาก เคทีซีมิโก้ ครับสวัสดีพี่หนอมครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
สรุปแล้วเราปิด 1,390 จุดนี่นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีของหุ้นไทยได้ไหมฮะ
ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เขาเรียกว่าดีระดับหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราจำได้ทุกครั้งที่เรามีข่าวดีเรื่องกับเฟดเช่นเฟดไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตลาดหุ้นทั้งโลกก็จะมีการแรลลี่ เพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนก็จะบอกว่าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยตลาดหุ้นเกิดใหม่ emerging market ทั้งหลายจะต้องลงแรง
ครับ ครับ
ทุกคนก็เลยขายมาตั้งแต่ช่วงสิงหาเป็นต้นมา พอตอนนี้ก็คือว่าในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่อาจจะช้าลงซึ่งอย่างที่เฟดพูดนะครับคงขึ้นแน่ปีนี้แต่อาจจะเป็นตุลาหรือธันวา แต่ถ้าเราประเมินจากที่เฟดพูดเนี่ย เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่จับตาในเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจโลก ซึ่งปกติเฟดจะไม่ค่อยดูตรงนี้เท่าไหร่
ครับ อืม
พอมาดูเศรษฐกิจโลกคำถามว่าเพิ่งขึ้นเมื่อเดือนนี้จะให้ปรับขึ้นครั้งต่อไปใช้เวลาเดือนเดียวผมคิดว่ามันก็คงสั้นไปกัน
อืมครับ
นั้นถ้ามอง timing ผมคิดว่า3เดือนในช่วงที่เหลือเนี่ยโอกาสที่มันจะยังคงมีการ rebound หรือว่าการ cover short ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่เพียงแต่ว่าทุกคนที่เข้าไปลงทุนจะตอนนี้จะต้อง digest ข้อมูลที่ประธานเฟดให้เมื่อวานนี้ก่อน
อ่าฮะ
นะครับว่าจะออกมาเชิงไหนเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องลุ้นก็คือว่าวันจันทร์ จะมีแรงซื้อกลับหรือ cover short หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นจะชะลอลงไปแถวบริเวณก็คือ
ครับ ครับ
1,380 แล้วก็ 1,360 จุดก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับตัวประเด็นถามว่าหลังจากเรื่องของเฟดแล้วจะมีประเด็นเรื่องใหม่ๆไหมตอนนี้ทุกคนกำลังถามคำถามนี้เยอะมาก
อืม ครับ เออ
คือตอนนี้ใช้แต่เรื่องเฟดอย่างเดียว
ใช่ฮะ
นะครับ
พอจบแล้วนี่ไปไม่ถูกเลย
พอตอนนี้ก็คือ ทุกคนไม่รู้ว่าจะใช้ประเด็นอะไร ซึ่งจริงๆเขามองเขาคงจะเป็นเรื่องของการประกาศผลการดำเนินงาน
ครับ
แต่ว่าก่อนประกาศงบก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าทำ window dressing หรือการทำราคาปิดก่อนสิ้นงวดบัญชี
ครับ
ซึ่งของเราเนี่ยถ้ามองในช่วงของไตรมาส 3ที่เคยเรียนไปแล้วนะครับว่าไตรมาส 3เราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
เรื่องของการทำราคาปิดแต่อย่างที่เรียนนะครับทุกครั้งสถิติมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ครับ
นั่นผมเชื่อว่าโอกาสก็คือใช้ประเด็นเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในเรื่องของการเก็งกำไร
ครับ
ในเชิงของสัปดาห์หน้า
แต่ไตรมาส
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับส่วนอีกประเด็นใหญ่ๆของโลกนะครับสัปดาห์หน้าจริงๆแล้วเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะเยือนสหรัฐเป็นครั้งแรก
ครับ
อันนี้ตั้งแต่รับตำแหน่งมาไม่เคยไปอเมริกาเลยนะครับ
อืม
อันนี้เราจะเห็นครั้งแรกที่ทางประธานาธิบดีจีนเจอกับประธานาธิบดีโอบามา
ฮะ
ในวันศุกร์สัปดาห์หน้าซึ่งทุกครั้งก่อนที่เขาจะไปเยือนเนี่ย มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับว่า ตัวการเพราะว่าอเมริกาชอบพูดถึงว่าจีนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินหยวนอาจจะเราเรียกว่าไม่เป็นความเป็นจริงเท่าไหร่ทำนองนั้น
อืมครับ
นั้นผมเชื่อว่าในเชิงของสัปดาห์หน้าเนี่ยไฮไลท์ก็คืออยู่ที่ว่าตลาดหุ้นจีนจะมีอะไรคึกคักหรือเปล่าแล้วก็การมาเจอกันของทั้งผู้นำสำคัญของโลกสองคนเนี่ยมันจะทำให้ความตึงเครียดมันเริ่มผ่อนคลายลงหรือเปล่า
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นประเด็นสำหรับสัปดาห์หน้าก็ได้
ครับ
จริงๆสุดสัปดาห์หน้ามันจะมีการประชุมสหประชาชาตินะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายประเทศก็คงไปเช่นเดียวกัน
อ่าฮะ
อย่างเราด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ต้องจับตาส่วนที่ เป็นนัยยะอีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของยุโรปนะครับประธาน ECB หรือดรากี้เนี่ยเขาจะมีแถลงต่อสภา เป็นการแถลงทุกรายไตรมาสอันนี้ก็คือวันพุธซึ่งตลาดกำลังจับตาว่า
ครับ
ECB จะออกมาตรการ QE เพิ่มหรือเปล่า
ครับอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นไฮไลท์ที่จะเป็นเรื่องสำคัญส่วนในใกล้ตัวที่อาจจะต้องจับตาก็คือตัวเลขของจีนนะครับก็จะมีตัวเลขดัชนีภาคการผลิตอีกแล้ววันพุธ
อืมครับ
ซึ่งตลาด expect ว่ามันจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่เชิงบวกก็ได้ก็เลยมองว่าสัปดาห์หน้านะครับก็ยังลุ้นอยู่นะครับต้นถึงกลางสัปดาห์ถ้ามีประเด็นเรื่องการ cover short คืนของฝรั่งอันนี้จะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็แนะนำสำหรับนักลงทุนที่ซื้อมาเก็งกำไรเรื่องเฟดเนี่ยระดับ
ครับ
1,380 จุดก็น่าจะทยอยลดพอร์ตออกไปก่อนครับ
อืมครับ ในสัปดาห์หน้าถ้าจะกลับมาดูที่ปัจจัยภายในประเทศเนี่ยพอจะคาดหวังอะไรเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีได้ไหมครับที่เขาประชุมกัน
ผมเชื่อว่าแพ็กเกจที่เขาเตรียมไว้ก็คือ2แพ็กเกจใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระสุนที่เขาเรียกว่าออกแล้วก็ต้องรอในเรื่องของการเขาเรียกว่า
อ๋อครับ
บังคับใช้เพราะว่า
ครับ
เหมือนกับว่ามาตรการจะใช้อันต่อไปเนี่ยก็ต้องดูว่า2อันแรกก่อนว่ามัน
อ่าฮะ ครับ
ช่วยได้เยอะหรือมากน้อยขนาดไหนผมเชื่อว่าน่าจะยังคงไม่มีอะไรในช่วง
ครับ
1-2 เดือนนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นถ้ามันมาตรการยังไม่ได้ดีขึ้นก็คงอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมปลีกย่อยอีกอย่างหนึ่งสัปดาห์หน้าของเรามีการประกาศตัวเลขดุลการค้าด้วยนะครับ
ครับ
ส่งออกกับนำเข้าซึ่งเชื่อว่าก็ยังคงติดลบอยู่
อ่าฮะ
สำหรับตัวของส่งออกก็ เชื่อว่าสัปดาห์หน้าผมยังแนะนำว่าถ้าสำหรับคนที่จะลงทุนเนี่ยถามว่ากลุ่มไหนยัง outperform อยู่ก็คงจะเป็นหุ้นกลุ่ม ที่ก็เรียกว่าประกาศซื้อหุ้นคืนเราจะเห็นตั้งแต่ PTTGC CPF นะครับแล้วก็ STPI พวกนี้จะเป็นหุ้นที่ยังโดดเด่นแล้วเราเชื่อว่าหลายบริษัทถ้ามองว่า โอกาสในช่วง3เดือนข้างหน้าไม่ได้มีข่าวบวกด้านใหม่เนี่ย บริษัทที่จะประกาศทำซื้อหุ้นคืนน่าจะมีมากขึ้น
อืมอืมครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ซึ่งถามว่าอยู่ในกลุ่มไหนเรามองว่าในกลุ่มพลังงานนะครับมีโอกาสได้เยอะพอสมควรขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ฝรั่งบอกว่าก็คือตอนนี้ที่เขายังไม่กล้ากลับเข้ามาเพราะว่าเขาคิดว่าดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยจะเป็นแค่ชั่วคราว
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะกลับมาแข็งค่าใหม่
ครับ
นั่นก็หมายความว่าอิเล็กทรอนิกส์ถ้ามันลงจากเรื่องบาทที่มันอาจจะกลับมาแข็งค่ารอบใหม่เนี่ยเราคิดว่าก็จะเป็นจุดซื้อที่ดีที่เราชอบอยู่ก็จะเป็นตัวของ KCE
อืม
นะครับในเรื่องของการ recommendation ครับ
ครับ อ่ะขอสั้นๆนะครับแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส3จะพอไหวไหมฮะ
ผลประกอบการไตรมาสที่3ถ้ามองในเชิงของรายกลุ่มนะครับแบงก์เนี่ยอาจจะยังคงไม่ได้เติบโตเยอะเพราะว่าสินเชื่อเนี่ยไม่ได้ขยับแต่ว่า
ครับ
NPL อาจจะมีการสร้าง provision ตามต่อเนื่องจากที่เขาเคยเรียนไปเพราะนั้นก็เป็นไฮไลท์สำคัญในเรื่องของแบงก์ส่วนในเรื่องพลังงานเนี่ยคงมี
ครับ
stock loss จากตัวของราคาน้ำมันดิบที่ปรับลง แต่ว่ามันจะเป็นแค่ short term นะครับเพราะเชื่อว่าไตรมาสที่4จริงๆเนี่ยน้ำมันที่ลงก็ไม่น่าจะเท่ากับไตรมาสที่3ก็ผมยังเรียนว่ากลุ่มพลังงานถ้าจะซื้อน่าจะเป็นช่วงของ
อืม ครับ
ช่วงที่ประกาศงบครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ต่ำที่สุดนะครับผม
โอเค ครับครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณถนอมศักดิ์จาก เคทีซีมิโก้นะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ายังคงมีประเด็นข่าวสารทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและก็การลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันต่อครับ